Smart Trade กับ Classic Gold โทร 0 2618 0808 พูดคุยกันนะครับกับทางด้านของคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับ สวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับเมื่อวานนี้ราคาทองคำพยายามลงไปทดสอบ 1,522 เหรียญนะครับจุดต่ำใหม่แต่ว่าก็ยังไม่หลุดนะครับแล้วในช่วงเช้าวันนี้ดูเหมือนว่าจะมีแรงซื้อคืนด้วยสาเหตุสำคัญคืออะไรครับและแรงซื้อคืนในรอบนี้สามารถที่จะเปิด long position follow ตามได้เลยไหมครับ
ค่ะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ ราคาทองคำก็อย่างที่คุณบรรพตได้พูดนะคะ ก็มีการลงไปทำโลประมาณ 1,527 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ หลังจากที่มีปัญหาแล้วก็ข่าวทางกรีกนะคะ ว่ามีประชาชนก็มีการแห่ไปถอนเงินนะคะ ตรงนี้ก็เลยทำให้มีความกังวลต่อปัญหาทางกรีกมากขึ้นนะคะ แต่หลังจากนั้นนะคะ เมื่อมีข่าวว่าฝรั่งเศสกับเยอรมันก็มีการร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหายูโรโซนนะคะ แล้วก็ทางเยอรมันก็ยืนยันว่าจะทำทุกอย่างให้กรีกยังอยู่ในยูโรโซนต่อ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ส่งผลบวกต่อทองคำในระยะสั้นทำให้ราคาทองคำนะคะ ก็ rebound ขึ้นมาได้ แล้วก็เช้าวันนี้ก็อยู่ที่ระดับประมาณ 1,540 เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ดูนะคะ แนวต้านแรกที่ระดับ 1,550 เหรียญนะคะ ว่าสามารถเบรกผ่านขึ้นไปได้ไหมนะคะ แล้วก็ไป test ประมาณ 1,565 เหรียญแนวต้านถัดไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเมื่อวานหลังจากที่ราคาทองคำลงมาทำ low นะคะ ก็ถือว่ามีแรงซื้อเข้ามาในระยะสั้นนะคะ แต่ว่าต้องมาดูที่แนวต้านตรงนี้ก่อนนะคะ แต่คาดว่าภาพทางเทคนิคเนี่ยราคาทองคำยังถือว่าเป็นทิศทางขาลงอยู่นะคะ ก็ให้นักลงทุนติดตามดูแนวรับให้ดีนะคะ
อืมครับ
อย่างแนวรับวันนี้ 1,527 เหรียญ แล้วก็ 1,522 เหรียญ บริเวณ 1,522 เหรียญก็ถือว่าเป็นแนวรับที่สำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าหลุดบริเวณนี้ลงไปนะคะ โอกาสที่จะไป test มีแรงขายออกมามาก แล้วก็ถ้าหลุด 1,516 เหรียญซึ่งถือว่าเป็นแนวรับที่เป็นเส้นค่าเฉลี่ย 100 สัปดาห์เลยทีเดียวนะคะ ถ้าหลุดบริเวณนั้นถือว่านักลงทุนต้องระมัดระวัง
อืม
แล้วก็อาจจะมีแรงเทขายออกมามากนะคะทำให้ราคาทองคำมีโอกาสที่จะไปทำโล 1,480 เหรียญได้ แต่ว่าในระยะสั้นนะคะ ก็แนะนำนักลงทุนซื้อขายตามกรอบระยะสั้นไปก่อนนะคะ เข้ามาถ้าเกิดว่านักลงทุนที่มี short position แล้วก็มีการปิดทำกำไรบริเวณ low เมื่อวานไปแล้วนะคะ ก็แนะนำช่วงนี้นะคะ ก็ดูก่อนว่าสามารถเบรกผ่าน 1,550 ไหมนะคะ ถ้าสามารถผ่าน 1,550 อาจจะรอไปดูว่าแนวต้านถัดไป 1,565 นะคะ คนที่ถือ long position เข้ามาสะสม long position นะคะ ก็ให้ดูบริเวณแนวต้านบริเวณนี้ค่อยขายทำกำไรออกมาค่ะ
ตลอดทั้งวันนี้นะครับคุณณัฐให้น้ำหนักด้านไหนมากกว่ากันครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ โอกาสที่ราคาทองคำ rebound มีนะคะ แต่ว่าก็ต้องดูที่ 1,550 อย่างที่บอก ถ้าเกิดว่าแรงยังมีแรงทำกำไรอยู่มากนะคะ โอกาสที่จะปรับตัวลงมายังมีอยู่สูงนะคะ ตรงนี้ก็ต้องติดตามดูกันด้วยค่ะ
ครับ แต่ถ้าสมมติดูในแง่ของ technical analysis เนี่ยนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาถือว่า oversold แล้วหรือยังครับ
ถือว่า oversold นะคะ ก็คือราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวลงมามากนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าการ rebound แต่ละครั้งก็ยังน้อยนะคะ แล้วก็ถ้าภาพทางเทคนิคแล้วเนี่ยก็ถือว่า
ครับ
oversold แต่ว่าแรงเข้ามาซื้อยังน้อยอยู่สำหรับทองคำนะคะ เนื่องจากปัจจัยลบอย่างที่บอกว่าทางกรีกก็ยังปัญหาก็ยังลุกลามอยู่ตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำก็ยังแรงซื้ออยู่น้อยในตลาดต่างประเทศ
ได้ครับ
รวมทั้งเมื่อวานนี้อย่างจะเห็นได้ว่ากองทุน SPDR นะคะ ก็มีการขายทองคำออกมา 0.51 ตันนะคะ ก็ถือว่ายังไม่ได้มีแรงเข้ามาซื้อทองคำ ในตลาดโลกค่ะ
ครับ ได้ครับ ยังไงเดี๋ยวต้องรอติดตามแนวรับแนวต้านนะครับที่ทางด้านของคุณนัทให้ไว้นะครับ เอาละครับสำหรับท่านไหนที่มีคำถามเรื่องของการลงทุนนะครับ ติดต่อเข้าไปได้ที่ Classic Gold Futures ได้ทุกสาขานะครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับ คุณนัทครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม สำหรับวินาทีปัจจุบันนะครับ ราคาทองคำ 1,546 เหรียญ 66 เซนต์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ช่วงนี้มาติดตามทิศทางของตลาดอนุพันธ์กันนะครับ ผ่านช่วง Trader Talk กับหลักทรัพย์บัวหลวงครับ